สวัสดีครับคนดูวันนี้อยู่กับช่อง SayDayTV นะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิป One Day Vlog นะครับ1วันของผมผมทำอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย Let's go โอเคก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ8โมงเช้านะครับเดี๋ยวขอ ไม่ใช่8โมงนี่ก็10โมงแล้วนะฮะโอ้โหตื่นโคตรสายเลยเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมานั่งทำงานต่อนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะเป็นวันอาทิตย์นั่นเองนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็หยุดอีกนะครับก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแป๊บนึงครับผม สั่งไม้นะครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนสาย เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนเช้าสักแป๊บนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะ อากาศโคตรร้อนเลยนะครับช่วงนี้นี่คือ แฮปปี้นะครับ โอเคผมลีลามามากพอแล้วนะเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชมเจอกันครับผม
5 minutes later.
โอเคครับตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับอาจจะมีเสียงดังหน่อยนะพอดีว่าไอหุ่นยนต์นี่มันทำงานอยู่นะฮะ ได้เป็นข้าวหมกไก่มานะฮะ ก็เดี๋ยวทำการเปิดคอมก่อนนะครับ โอเคนี่ข้าวหมกไก่นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะต้องทำอะไรต่อในวันนี้นะครับตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ยังว่างอยู่นะยังไม่มีอะไรทำนะครับคลิปก็ไม่มีให้ตัดนะเพราะว่ากำลังถ่ายอยู่นั่นเองนะครับคลิปนี้น่าจะได้ดูประมาณพรุ่งนี้นะเพราะว่าวันนี้นี่น่าจะต้องถ่ายทั้งวันเลยนะครับจะประมาณนี้นะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรทำนะครับก็นั่งว่างๆไปก่อนนะท่านผู้ชมตอนนี้เป็นเวลา 10:49 น.นะครับเดี๋ยวดู YouTube พังดีกว่านะตอนนี้เนี่ยผมมีรายการ stream นะเป็นรายการถ่ายทอดสดใหม่มานะครับเป็นรายการเดี๋ยวก่อนมาคุยกันนะรายการนี้เนี่ยผมเคยทำไปนานมากแล้วนะแต่ว่าห่างหายไปหลายปีนะครับตอนนี้ก็กลับมาทำแล้วนะเป็น3สหายเหมือนเดิมนะครับก็ติดตามรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ SayDayTV นะครับประมาณ1 ทุ่มนะก็จะมาไลฟ์สดนะครับพูดคุยกันแบบเลื่อยเปื่อยนะจะประมาณนี้นะครับนี่น้องหมา มานอนอยู่ใต้โต๊ะแล้วเพราะว่า เปิดแอร์นั่นเองนะถ้าไม่เปิดเนี่ยมันจะไม่มาในห้องนะครับตอนนี้โคตรว่างเลยโอ้โหแดดร้อนมากนะท่านผู้ชมไม่เปิดแอร์เนี่ยอยู่ไม่ได้เลยนะผมบอกไว้ก่อนนะโคตรร้อนเลย นี่ก็เป็นช่วงประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะครับ คืออากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะ ไม่สามารถออกไปไหนได้เลยนะครับ อาจจะทำให้เราตายได้นะครับ คือโอ้โหโคตรร้อนเลย ก็ตอนนี้เนี่ยผมมีโปรเจกต์ใหม่นะครับสำหรับรถคันนี้นะรอชมได้เลยนะ คือผมจะใส่หลังคาแคลรี่บอยนะครับ สั่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รอเขามาส่งประมาณวันอังคารหรือไม่ก็วันพุธนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูตอนที่ติดหลังคาแล้วนะครับ จะเป็นยังไงทำเป็นรถอุปกรณ์นั่นเองนะครับ จะประมาณนี้นะสำหรับโปรเจกต์รถคันนี้ยาวไกลเลยนะครับ โอ้ โคตรน่าเบื่อเลยไม่มีอะไรทำเลยเนี่ย ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ตกโคตรหนักเลยท่านผู้ชม คือ เนี่ยพอนั่งว่างๆเล่นคอมไปแล้วฝนตกเนี่ยมันเป็น บรรยากาศที่โคตรดีเลยนะ คือมันแบบว่าไม่ต้องเปิดแอร์นะโคตรได้ feel เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะนั่งโง่ๆไปแบบนี้จนกว่าจะตอนเย็นนะครับ
5 hours later.
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการอัดคลิปก่อนนะท่านผู้ชม จะอัดคลิปเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวจะรีบอัดให้เสร็จจะได้ตัดต่อนะครับ
7 hours later.
ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงตรงเลยนะครับ ผมทำการอัดคลิปเสร็จแล้วนะ เป็นคลิปเล่นเกม Minecraft สร้างเมืองนะครับ EP ที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะ เราติดตามชมได้เลยนะครับ ก็ต้องมาตัดต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยส่วนคลิป Vlog ที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะได้ตัดวันไหนนะครับ เพราะว่า คือคิวคลิปมันเยอะมากนะครับ แต่ว่าจะทยอยลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ render อยู่นะ นี่6 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำแล้วก็ไปวิ่งเหตุต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาจากวิ่งเหตุน่าจะสิ้นสุดสักทีสำหรับ1วันของผมนะโคตรที่จะน่าเบื่อเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปวิ่งเหตุนะท่านผู้ชม จากหลังนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ วันนี้ไม่รู้จะกลับดึกไหมนะครับ ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ก็รอทีมงานอยู่นะครับผม ใช่ไหมแฮปปี้ เดี๋ยวจะออกไปวิ่งเหตุแล้ว
7 hours later.
ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มครึ่งนะครับ เสร็จภารกิจของผมแล้วนะครับ จากวิ่งเหตุนะครับ น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิป1วันของผมนะครับ จะมีประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่กลางวันเนี่ยก็จะว่างนะครับ แล้วก็กลางคืนจะทำงานนะครับ จะประมาณนี้นะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะมาลงอะไรเนี่ยโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็น